ออกมาเลยจ้า Sarcosuchus หูยตัวเหมือนจระเข้ครับผมแม่ปากใหญ่สะใจกันเลยทีเดียวตามหา Legendary ขั้นสามเฮ้ยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ ห้าสิบแปด กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part นี้เดี๋ยวเราก็จะลองมาให้กำเนิดเจ้าสัตว์เลื้อยคลานตัวใหม่ที่เป็นญาติกับเจ้าจระเข้นั่นเองนะแล้วก็จะมาทำการเล่นกิจกรรมต่างๆดูกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมก่อนจะเริ่มเล่นฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อาตี๋ให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตต่อสู้ในวันนี้กันด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะเดี๋ยวเราก็มาให้กำเนิดเจ้าสิ่งมีชีวิต Legendary ตัวนี้กันเลยนะออกมาเลยจ้า Sarcosuchus หูยตัวเหมือนจระเข้ครับผมนายก็อาศัยอยู่ที่ตรงนี้ไปก่อนนะเจ้าตัวนี้เหมือนจะมีฉายาว่าเนื้อจระเข้นะครับผมเป็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดอีกชนิดหนึ่งน่าจะยาวประมาณ เก้าถึงเก้าจุดห้า เมตรน้ำหนัก สามถึงสี่ ตันกันเลยทีเดียวเป็นญาติห่างๆของพวกจระเข้แม่จุดเด่นของเจ้านี่ก็คือจมูกที่ค่อนข้างเรียวยาวนะครับผมน่าจะอาศัยอยู่ที่น้ำจืดแม่ปากใหญ่สะใจกันเลยทีเดียวถือว่าขนาดนี้กินมนุษย์ได้อย่างสบายๆรู้หรือเปล่าว่าความยาว สี่สิบ ฟุตของเจ้านี่เจ้านี่ก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานคล้ายจระเข้ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาดูร่างสุดท้ายสิเพื่อนโอ้โหมีครีบหลังด้วยกรามที่แข็งแรงอย่างมากของเจ้านี่ช่วยให้มันล่าไดโนเสาร์ได้อย่างง่ายดายถ้ามันโกรธเมื่อไหร่ปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โคตรดุดันนะผมกินอาหารเลยเพื่อน อ่าจระเข้กินปลาผมงับงับงับแล้วก็ในวัยเด็กเจ้านี่น่าจะเป็นตัวที่กินปลาเป็นอาหารพอโตขึ้นมาก็เริ่มที่จะกินพวกไดโนเสาร์ร่างไฮบริดเฮ้ยนี่ไง โอ้ไอเจ้าตัวนี้ที่โหดสุดๆเรามีเจ้าคูราซูคัสสามารถไฮบริดกับจระเข้ได้จะออกมาเป็นเจ้าคูราซอรัสที่หน้าแบบ ทู่ๆแบบนี้แต่มีเกร็ดของเจ้าจระเข้เอาละกินเนื้อเยอะๆอืมเลือด สี่ร้อยหก โจมตี หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ยังแบบว่าไม่เหมาะกับการต่อสู้สำหรับร่างแรกแล้วก็ในตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำการเปิดตั๋วเงินกันนิดหนึ่งเพื่อที่จะได้รับรางวัลพิเศษตรงนี้นะเอาละหมุนสปินตามหา Legendary ขั้นสามเฮ้ยโอ้โหกินเนื้อตัวใหม่ Concavenator อะไรวะเนี่ยเป็นสกุลไดโนเสาร์เทอโรพอดที่น่าสนใจเลยนะมีครีบที่แปลกประหลาดดีจริงๆเดี๋ยวใน part หน้านี่ให้เห็นตัวใหม่กันดีไหม น่าจะดีเหมือนกันนะแล้วก็จะบอกว่าตอนนี้พี่ก็กำลังวิวัฒนาการเจ้าทีเล็กให้กลายเป็นร่างสุดท้ายอุ้ยดูหลังเฮ้ยหนามเต็มไปหมดกว่าจะอัพแต่ละขั้นนี่ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมงเพราะฉะนั้นก็รอไปยาวๆนะทุกคนร่างสุดท้ายเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเอาละตอนนี้เรียกเจ้านี่ออกมาก่อนเจ้าไฮบริดของเรา แล้วก็ในตอนนี้โอ้โหพี่ทำการขยายพื้นที่ค่อนข้างจะมากนะครับผมแม่ใช้แบงค์เขียวแบบว่าค่อนข้างเยอะกันเลยนี่เตรียมพร้อมสำหรับพวกไดโนเสาร์ใหม่ๆที่กำลังจะให้กำเนิดเอาละรวมร่างเจ้านี่กันต่อเจ้านี่ก็ใกล้จะเป็นร่างสีเหมือนกันแล้วก็จะบอกว่าในตอนนี้แม่อันดับของพี่ก็ติด top rank หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะสำหรับกิจกรรมของเจ้าเต่าตัวนี้เดี๋ยวพี่จะพยายามนะครับผมทำยังไงก็ได้ให้ติดอันดับเพื่อให้ได้เจ้าเต่าตัวนี้มาครอบครองเป็นกำลังใจกันด้วยนะทุกคนช่วยกันกดไลค์กันด้วยนะ <laughs> เหลือเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงสี่สิบอันดับอาจจะโดนแซงได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการเล่นเล็กน้อยกว่าพี่จะมาถึงตรงนี้ได้ต้องใช้แบงค์เขียว ปลดล็อกพวกนี้แล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูโอ้โห แต่ละตัวนี่เฮ้ยดูเลือดในตอนนี้นะครับผมพี่ก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแม่เราก็ค่อยๆดึงเวลานะครับแล้วก็ทำเป็นชาร์จแม่ศัตรูก็อาจจะคิดว่าเรากำลังคิดป้องกันเฮ้ยโจมตีมาหนึ่งครับผมว้าวยังไม่ตาย เอาละตอนนี้ก็เป็นจังหวะในการชาร์จชาร์จไปสามครับผมดึงเวลาเล็กน้อยเจ็ดวิคราวนี้นี่จะโจมตีมาเท่าไหร่เอ่ยโจมตีมาสามครับผมเป็นไงใช้พลังเปลืองเหือ เป็นจังหวะในการจู่โจมครับผมคราวนี้นี่เราก็โจมตีแบบเต็มที่นะครับแล้วก็ชาร์จสองมาจู่โจมไปโบรเหือตัวต่อไปนี่ พลังสี่ร้อยเจ็ดสิบเฮ้ยเปลี่ยนตัวครับผมโอ้โห โจมตีเป็นพันเฮ้ยเอือ ตายนะครับอือหือคราวนี้นี่เราก็ต้องปิดฉากเจ้านี่ให้ได้ก่อน ปั๊บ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 โอ้โห แล้วก็น่าจะต้องทำการป้องกันสักสองดูสิ เอาละโบะเข้าไปเหือเหลือแต่ตัวนี้กันแล้วนะอ่าค่อนข้างสูสีเราก็ต้องทำการป้องกันไว้แม่บางทีก็อาจจะชาร์จแต่คราวนี้ป้องกันดีกว่านะเอา หูยไม่ยอมโจมตีครับผมคราวนี้นี่เราก็ต้องอืมป้องกันสักสี่ละกันศัตรูนี่อาจจะมีการชาร์จนี่ชาร์จมาหกน่าจะโจมตีมาแล้วนะถ้าแบบนี้อุ้ยโจมตีมาหกครับผมว้าวโดนกัดไม่ตาย เราก็ต้องสวนคืนเป็นไง กว่าจะชนะเรียกได้ว่าโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นเลยนะเจอแต่คู่ต่อสู้ที่โคตรจะเก่งเอาละอันดับเลื่อนหนีขึ้นไปนิดหนึ่งอยากจะได้เจ้าเต่าแม่ก็ต้องลงทุนกันนิดหนึ่งเฮ้ยได้อะไรเอ่ย ใช้แบงค์เขียวไปตั้งเยอะแม่ให้คืนมาสิบสำหรับในตอนนี้อุ้ยกิจกรรมเพียบเรามาเริ่มจากกิจกรรมแรกกันก่อนเลยนะนี่มีโอกาสได้พวกนี้นะครับผมมีจระเข้ด้วยสำหรับในตอนนี้นะครับพี่ก็อยากจะได้เจ้าแม่สไปโนซอรัสเพิ่มมาสักตัวหนึ่งเพราะว่าเราขาดสไปโนอีกหนึ่งตัวจะเปลี่ยนร่างให้เป็นร่างเต็มได้แล้วก็สามารถรวมร่างกับเจ้ายูทาเรปเตอร์เดี๋ยวจะเปลี่ยนร่างให้เป็นเจ้าสไปโนเรปเตอร์ที่เก่งกาจสุดๆลืมบอกไปเลยว่าตอนนี้เปลี่ยนร่างเจ้ากบตัวนี้นะเฮ้ยกลายเป็นร่างที่สองกันแล้วนี่ก็จะมีลวดลายที่โอ้โห แม่น่ารักขึ้นหรือเปล่า อืมสวยงามยิ่งกว่าเดิมเริ่มมาก็ตัวนี้ไปก่อนตามด้วยตัวไฟนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เทพเทพลุยมาแล้วจ้า เริ่มมานะครับดูสิมาชาร์จไปก่อนได้ครับผมเปลี่ยนตัวโอ้โหเจ้าหมาไฟ เฮ้ยไม่จู่โจมครับผมเป็นโอกาสที่ดีชาร์จให้เพื่อนไปก่อนนะเดี๋ยวตัวเทพจะมาจัดการเองพลังสองไม่จู่โจมมาชาร์จไปอีกแล้วก็ป้องกันอุ้ยพลังห้าโจมตีมาห้าครับผมเออ อุ้ยพลังหมดเจอเจ้าหางลูกตุ้มของเรา โจมตีสองชาร์จเยอะๆป้องกันสะบัดไปเอาพลังกัด นี่ตัวโอ้โหหิมะสัตว์มีกระเป๋าหน้าท้องอุ๊ยเปลี่ยนมาเป็นเจ้านกนี่สายจู่โจม เจ้าแรดสุดโหดโจมตีไปห้าครับผม มาเอาแบบขาถีบแล้วก็เจอเจ้านี่แพ้ทางอยู่นิดหนึ่งอุ้ยพลังหกโจมตีมาห้าครับผมเอ้ยพลังเขี้ยวอุ้ยกัดเจ้าแรดล่วงเจอพลังของลูกตุ้มกันหน่อยเพื่อนว้า หางลูกตุ้มฟาดพื้น แม่ victory แบบรวดเร็วว่องไวหมุน spin ดูสิ ได้เจ้าอิริเตเตอร์กิจกรรมถัดไป เอาอันนี้ดีกว่าใช้พวกตัวกินเนื้อนี่ได้พวก Legendary ทั้งหลาย ตัวที่จะใช้ เรียงแบบนี้ละกัน มาแล้วจ้าโอ้โหเริ่มมาค่อนข้างสูสีเจ้าสไปโนเรปเตอร์กับเจ้า ตัวใหญ่ยักษ์โจมตีหรือเปล่ายังไม่จู่โจมเดี๋ยวเราจะต้องล่อให้แบบว่าใช้พลังมาเยอะๆเฮ้ยตัวต่อไปนี่บอกเลยว่าโคตรตึงแม่เจ้าคอมปี้โจมตีมาหนึ่งครับผมโอ้ยเหลือพลังสองสงสัยต้องรีบกำจัดไปก่อนนะปรับปรับปรับชาร์จหนึ่งนี่สังหารไปก่อนเออแล้วก็เจ้านี่คอมปี้เดี๋ยวเราต้องชาร์จพลังเยอะๆไม่งั้นนี่โจมตีไม่ยอมตายว้าวโจมตีมาสามโอ้โห เราจะต้องโจมตีแบบว่าพลังเจ็ดขึ้นไปใช่ไหมต้องป้องกันหนึ่งแล้วก็ นี่ชาร์จไปสี่ครับผมอืมโจมตีมาสอง ว้าวไม่ตายโจมตีสักเจ็ดอ่าแล้วก็ชาร์จหนึ่งนี่ เอาละกัดไปเพื่อนโอ้ยตายยกฝูงทีเล็กล่างสุดท้ายมาละจ้า เฮ้ยโจมตีมาสามครับผมโอ้อา คราวนี้นี่เราก็ปิดฉากไปเลยละกันนะมาเจ้าสุดโหดโจมตีเก้าเก้าเก้าตัวไหนจะเก่งกว่าเจ้าตัวนี้ พลังโจมตีไม่มีแล้วนะเปิดซองการ์ด Legendary ได้เป็น ว้าวไอ้เจ้าตัวนี้ อืมดีอยู่นะอยากจะได้มันเยอะๆที่อยากจะได้เยอะๆนะครับผมเพราะว่ามันไฮบริดกับนี่เจ้าตัวนี้ได้แล้วก็จะออกมาเป็นสัตว์น้ำสุดเทพสำหรับในคราวหน้านะครับผมเราอาจจะได้เห็นเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเพราะว่าน่าจะเรียกออกมาใช้เวลาไม่นานโจมตีโคตรแรงเฮ้ย หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เลือด สามพัน กว่าอุ้ยสายจู่โจมกินเนื้ออีกแล้วเพื่อนใครที่อยากจะเห็นเจ้าตัวนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะเดี๋ยวจะรีบฟักมาให้ดูกันตัวก็แปลกพลังโจมตีก็เยอะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยสำหรับในครั้งนี้เรียกได้ว่า การต่อสู้นี่ค่อนข้างจะดุเดือดกันเลยทีเดียวนะสำหรับทัวร์นาเมนต์เจ้าเต่าเดี๋ยวยังไงนะครับถ้าพี่ได้มาแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตบอกกันอีกทีหนึ่งใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่กันด้วยนะจะได้มีแรงในการทำตอนต่อไปแบบว่องไวนะครับผมสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ